นี่หมอนี่ติดพนันออนไลน์นะหนูฟังครับนะไปขโมยกล่องใส่เงินตู้ ATM หาเงินปั่นสล็อต ไม่รอดครับโอ้มันก็มันก็ช่างจะไปงัดมาได้เนาะล่ะ นะอ๋อไม่ได้งัดใช่ไหมเขากำลังเปลี่ยนกล่องอืม อ่าเอาไอ้กล่องใหม่ที่มีเงินนะอยู่ในกล่องเต็มๆเอาไปใส่เอาไอ้กล่องเก่าออกมาเงี้ยเนาะ เรื่องนี้นี่ตำรวจหนองจอกที่กรุงเทพ นะนี่เขาก็รับแจ้งเหตุคนร้ายวิ่งราวทรัพย์กล่องใส่เงินสดของธนาคารครับเหตุเกิดหน้าธนาคารทหารไทยสาขาหนองจอกนะที่กรุงเทพ ก็ไปทำการตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบพนักงานหญิงของธนาคารอยู่ในอาการตื่นตระหนกตกใจก็กล่าวบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย เดินออกมาจากธนาคารเพื่อเปลี่ยนกล่องใส่เงินสดนะของตู้ ATM หน้าธนาคาร ขณะนั้นมีคนร้ายเป็นผู้ชายอายุสี่สิบกว่าปีใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีดำกางเกงขาสั้นสีขาว สวมรองเท้าแตะก็ทำทีเดินเข้ามาพูดคุยสอบถามขั้นตอนการกู้เงิน ขณะตนเองเผลอวางกล่องใส่เงินสดนะซึ่งก็มีเงินอยู่ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทที่เอาออกมาจากตู้ฝากเงินก็วางไว้ข้างตัวปรากฏว่าคนร้ายมันคว้า วิ่งหนีไปขี่รถมอเตอร์ไซค์ Honda Giorno สีเขียวดำ หลบหนีไป นะหลังเกิดเหตุนะเจ้าหน้าที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด นะที่บันทึกภาพคนร้ายเอาไว้ได้พร้อมพาหนะตรวจสอบทะเบียนรถนะซึ่งก็มีนางสาวเบญจวรรณ อายุ สี่สิบสอง ปีเป็นผู้ครอบครองก็นำภาพคนร้ายที่ก่อเหตุให้ดูก็ยอมรับว่าเป็นผัวหนูเองค่ะ ชื่อจิรพัฒน์อายุ สี่สิบห้า ปีอาเจ้าหน้าที่ก็บอกอ้าวงั้นนะโทรตามมาหน่อยสิกลับมาบ้านหน่อยว่างั้นนะ ตำรวจก็ไปแล้วครับดักจับที่หน้าบ้านนะอยู่แถวแถวเขตหนองจอกนั่นแหละใกล้ๆนั่นแหละ นะพร้อมกับเงินสด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบ บาทแล้วก็มอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุ อ่าแหมแป๊บเดียวนะมันใช้ไปสี่สาห้าหมื่นแล้วนะหนูฟัง <laughs> เออแสนหกหมื่นเจ็ดพันนะเหลืออยู่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันนะ ในจิรพัฒน์บอกว่าตนเองไม่ได้ทำมาหากินอะไรหรอกนะช่วย ส่วนเมียเนี่ยก็ช่วยพ่อตัวเองขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ตลาดหนองจอก นะไอ้ผมนี่ก็ชอบเหลือเกินปั่นสล็อตเนี่ยนะมันเพลินมันสนุกสนานอืม อยากจะเอาชนะแต่ก็ไม่ชนะสักทีเป็นหนี้อยู่หลายหมื่นเลย ที่ผ่านมาไปกู้เงินสถาบันเงินกู้แห่งหนึ่งห้าหมื่นบาท ก็หลังก่อเหตุก็ขี่รถไปในซอยสังฆสันติสุขถึงที่เปลี่ยวก็ทุบกล่องใส่เงิน เอาเงินออกก่อนที่จะโยนกล่องทิ้งไว้ในป่าแล้วก็ไปซื้อหมวกกันน็อกราคา หนึ่งพัน บาทซื้อเสื้อยืดสีขาวหนึ่งร้อยหกสิบบาทใส่อำพราง ไอ้โง่เอ้ยป้ายทะเบียนรถมึงชัดๆนี่กันนะนะ เออก่อนที่จะเอาเงินสด ห้าหมื่น บาทที่ขโมยมาไปใช้คืนบริษัทเงินกู้ในตลาดหนองจอกนะต่อมาเมียก็โทรมาหาพี่อยู่ไหนอะ กลับบ้านเออคิดถึงเนี่ยนะทำกับข้าวหลอยๆไว้ให้กินแล้วโอ้โหก็เลยกลับบ้านไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรปรากฏว่าตำรวจมารออยู่แล้ว เรียบร้อย แจ้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะนะครับไปเอาตัวไปดำเนินคดี สรุปแล้วเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ยนะ ซื้อเสื้อมาหนึ่งร้อยหกสิบบาทซื้อหมวกกันน็อกมาพันหนึ่งก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ อยู่ข้างในคุกมันไม่ต้องใช้อะเนาะเออแต่ก็ยังดีหน่อยใช้หนี้เข้าไปนะห้าหมื่นบาทนะ <laughs> นะเจ้าหนี้บอกเออยังดีว่าเราโชคดี แต่ไม่รู้ว่าจะโชคดีหรือไม่ดีนะ นะไม่รู้ตำรวจจะขยายผลไปจับข้อหารับของโจรบ่ไม่รู้เนี่ยน่าจะโดนแหละ <laughs> เจอรับของโจรด้วยแหละไอ้เจ้าหนี้เนี่ยนี่แล้ว